ทีมปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินส่วนหน้ากระทรวงสาธารณสุขและแพทย์อาสากำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บโดยศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าจัดตั้งภายในสนามม้านางเลิ้งโดยมีการแบ่งแยกผู้ป่วยตามลำดับอาการบาดเจ็บที่มีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตจุดผู้ป่วยรุนแรงปานกลางและจุดผู้ป่วยบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนอกจากนี้ยังมีจุดล้างตัวสำหรับผู้ชุมนุมที่โดนพิษจากแก๊สน้ำตาโดยทั้งหมดมีจุดมุ่งหวังว่า ให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยมากที่สุด
จากการที่เราแบ่งนะครับเราก็จะมีโซนคืออันที่หนึ่งคือเราจะแบ่งตามระดับความรุนแรงนะครับเป็นโซนเขาเรียกว่าแดงเหลืองเขียวนะครับสีแดงเนี่ยคือเป็นผู้ป่วยวิกฤตนะครับ ต้องการได้รับการฟื้นคืนชีพนะครับสีเหลืองคือผู้ป่วยเบาลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยคือผู้ป่วยที่เดินได้ ไม่มีความรุนแรงมากนะครับส่วนปฏิบัติการส่วนหน้าเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งอยู่สามข้ออันที่หนึ่งคือมีการคัดแยกผู้ป่วยเพื่อจัดระดับความรุนแรงนะครับอันที่สองคือให้การรักษาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็อันที่สามคือเราให้การนำส่งโรงพยาบาลตามระดับความรุนแรงนะครับที่เราได้การรับการคัดแยกไว้ครับ
ศูนย์บัญชาการการแพทย์และสาธารณสุขส่วนหน้าที่โรงพยาบาลสงฆ์ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องโดยมีวิทยุสื่อสารเป็นอุปกรณ์สำคัญในการติดต่อสื่อสารกับทีมแพทย์และทีมกู้ภัยในพื้นที่รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์ประชุมวางแผนและวิเคราะห์สถานการณ์รวมถึงสั่งการให้ทีมแพทย์ในศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินส่วนหน้า ห้า จุดใกล้บริเวณที่ชุมนุมตามแผนเอราวัณสองเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างทันท่วงที
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีจุดออกปฏิบัติการของกระทรวงสาธารณสุขสี่จุด คือที่ พระที่นั่งวิมานเมฆ ที่สี่แยกวัดเบญ ที่แยกเทวกรรม แล้วก็ที่ทางขึ้นทางด่วนยมราช นะครับอีกจุดหนึ่งที่อยู่ทางเหนือก็คือที่ศูนย์ราชการ นะครับสำหรับที่กระทรวงการคลังเนี่ยเราเฝ้าระวังเหตุการณ์อยู่ ภารกิจของเราก็คือ จะทำทำงานร่วมกับ มูลนิธิแล้วก็การ ระบบการแพทย์ฉุกเฉินระดับพื้นฐาน นะครับในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ดังนั้นที่นี่ก็จะทำงานร่วมกันระหว่างทีมของเราที่เป็นทีมชั้นสูงการแพทย์ชั้นสูงกับทีมพื้นฐาน นะครับก็จะออกปฏิบัติการร่วมกัน นะครับ โดยในการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยก็ทำร่วมกับกทมทำร่วมกับวชิระพยาบาลแล้วก็สภากาชาดโดยแบ่งพื้นที่ตามแผนเอราวัณสองนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการระดมทีมแพทย์ฉุกเฉินสำรองที่จะมาผลัดเปลี่ยนกับทีมที่ปฏิบัติงานในพื้นที่รวมกว่า สี่สิบ ทีม โดยทุกทีมเป็นทีมแพทย์ขั้นสูง มีความพร้อมทางด้านศักยภาพและเครื่องมือในการช่วยชีวิตขั้นสูงเพื่อเตรียมความพร้อมในภารกิจช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บ
เราเรียกมาจาก ยี่สิบห้า จังหวัด สี่สิบ ทีมครับ ขณะนี้ก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันทำงานนะครับ ส่วนการทำงานเพื่อสนับสนุนเพื่อที่จะดูแลสุขภาพผู้ป่วยที่มาจากการชุมนุมก็มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลสนามได้เป็นอย่างดีนะครับ
ขณะที่แพทย์ พยาบาล และอาสาสมัครจำนวนมาก ได้สละเวลาส่วนที่นอกเหนือจากการปฏิบัติงานประจำที่โรงพยาบาลรัฐและเอกชน เข้าอุทิศตนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากการชุมนุม โดยรวบรวมเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ โดยไม่มีค่าตอบแทนแต่อย่างใด
เป็นแพทย์ก็สิบกว่าคนนะคะ พยาบาลยี่สิบกว่าคน อาสาสมัครนี่เยอะมากนะคะ ก็ ห้าหกสิบคนขึ้นไปนะคะ รับรองว่าไม่มีค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ค่ะ เสียเวลางานการไม่ไม่ได้ทำงาน แต่ก็ ยินดีค่ะ เพราะว่า
ในส่วนของกองทัพบกได้จัดชุดทหารเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกเตรียมพร้อมเข้าช่วยปฐมพยาบาลให้กับประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากการชุมนุมเช่นกันพร้อมเปิดให้ทุกค่ายทหารในพื้นที่ใกล้เคียงจุดชุมนุมเปิดรับผู้บาดเจ็บเข้ามารักษาภายในพื้นที่ของหน่วยทหารได้ ด้วยจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์พยาบาลและเลือดเนื้อของความเป็นคนไทยทำให้แพทย์พยาบาลและทหารเหล่านี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันถึงแม้จะทราบว่าความอันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่อาจคืบคลานเข้ามาจนทำให้บาดเจ็บและเสียชีวิตได้มณศักดิ์ คล่องชัยนันท์ถ่ายภาพ วิรชัยมั่นคงวิวัฒน์ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน